ละครชีวิตรักกระสือสายตอนที่สี่จากความเดิมตอนที่แล้วยุรนันท์หมอหนุ่มหน้าตาดีกำลังจะเดินทางไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเพื่อศึกษาเรื่องวัคซีนกันโรคระบาดโดยมีเมนี่ผู้หญิงที่แอบชอบเขาเดินทางตามไปด้วย ชายหนุ่มบอกให้เมนี่ขึ้นรถแล้วออกไปด้วยกัน หญิงสาวยิ้มกว้างอย่างอารมณ์ดีแต่พอเจอหนทางขรุขระ ถนนดินแดงลูกรังไปตลอดทางก็เริ่มบ่น อ๋อยนี่มันยุคสมัยไหนแล้วเนี่ยยังมีอีกเหรอทางลูกรังฉันนึกว่ามันมีคอนกรีตแล้วก็มีลาดยางกันหมดแล้วนะเนี่ยบ้านป่าเมืองเถื่อนจริงๆเลย อยากกลับไหมล่ะเมนี่ผมจะไปส่ง อุ๊ยไม่ค่ะไม่ค่ะเมนี่ไม่ได้บ่นเลยนะคะแหมนั่นละก็คลาสสิกดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะแค่ฝุ่นนิดหน่อยแบบนี้เมนี่ทนได้ ถ้างั้นก็อย่าบ่นผมเห็นคุณบ่นหลายเรื่องแล้วนะ แหมบอกแล้วไงว่าเมนี่ไม่ได้บ่นเมนี่ก็แค่พูดนั่นแล้วก็หาเรื่องไล่เมนี่กลับ ยุรนันท์ถอนหายใจแต่ไม่ว่าอะไรเขาขับรถต่อไปเรื่อยๆทั้งไกลทั้งร้อนแต่เมนี่ก็ไม่กล้าปริปากบ่นอีก ทางด้านซ้ายก็กำลังใจเสียเพราะอยู่ๆยายแม้นของเธอที่แข็งแรงอยู่ดีๆก็ป่วยหนักนอนสมลุกขึ้นไม่ไหว ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ยังแข็งแรงดีอยู่ ยายจ๋า ยายเป็นอะไรจ๊ะทำไมไข้ขึ้นตัวร้อนจี๋แบบนี้เลยยายตื่นขึ้นมาคุยกับสายสิจ๊ะ โอ้ยปวดหัว ยายยายจ๋าดีขึ้นบ้างไหมจ๊ะยาย ยายหิวหิวเหลือเกินสายเอ้ย แล้วยายอยากกินอะไรจ๊ะเดี๋ยวสายจะทำให้ ยายอยากกินเออยา อ๋อเดี๋ยวสายไปทำให้นะจ๊ะยายรับรองว่ายายจะต้องชอบแน่ๆเลยเพราะเป็นของชอบของยาย ว่าแล้วสายก็รีบออกมาทำอาหารให้ยายแม้นอย่างสุดฝีมือที่ล้วนแล้วแต่น่ากินทั้งนั้นเพราะเคยเป็นของชอบของยายแม้น ยายจะต้องชอบแน่ๆเลยสตูเนื้อแกงอ่อมไก่ แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆ พอสายทำเสร็จก็ขยันขยอให้ยายแมนกินแต่ยายแมนก็ไม่ยอมกินกินแค่น้ำส้มแก้วเดียว ยายทำไมไม่กินละจ๊ะสตูเนื้อแกงอ่อมข้าวเหนียวของโปรดยายเลยนะจ๊ะ ไม่หิว ยายไม่อยากกินอะไรที่เอ็งทำมาสักอย่างเลย แต่มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะยายเนี่ยเนื้อก็ไปขอซื้อเข้ามาสดๆเลยนะจ๊ะยายยังไม่อยากกินอีกหรอ ยายอยากกินลาบลาบสดๆใส่เลือดเยอะๆไม่ได้นะจ๊ะยายของพวกนั้นมันเป็นของแสลงไม่ดีแล้วก็อันตรายกับร่างกายด้วยจ้า แต่ว่าข้าอยากกินไปทำมาไม่งั้นเอ็งก็ปล่อยให้ข้าหิวตายตรงนี้แหละ ก็ได้จ้ะยาย สายถอนหายใจแต่ก็รีบไปทำอาหารตามคำสั่งของยายเพราะอยากให้ยายกินอะไรเข้าไปบ้าง ทางด้านยุรนันท์กับเมนี่ก็มาถึงบ้านผู้ใหญ่บ้านเขาจัดที่พักไว้ให้อย่างดีเพราะเห็นว่าชายหนุ่มจะทำประโยชน์ให้กับคนในหมู่บ้านอีกมาก อยู่ได้ไหมคุณหมอ อยู่ได้ครับขอโทษที่ต้องรบกวนผู้ใหญ่แล้วยังพาเพื่อนมาด้วยอีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่นี่สาวๆสวยๆเยอะแฟนหมอก็คงจะเป็นห่วงห่วงเป็นธรรมดาฉันเข้าใจ ไม่ใช่นะครับเมนี่เป็นแค่เพื่อนผมครับ ไม่ต้องอายหรอกนะ ไปอาบน้ำอาบท่าก่อนก็แล้วกันนะหมอนะเดี๋ยวจะได้กินข้าวกัน ครับผู้ใหญ่บ้าน หมู่บ้านนี้มีแต่ผู้หญิงสวยๆบ้านนอกคอกนาเนี่ยนะจะมีแต่คนสวยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พูดเลอะเทอะ ฉันไม่เชื่อหรอกที่มาเนี่ยก็เพราะว่ากลัวพวกนั้นมายั่วหมอนันหรอกฮะ เมนี่เบ้ปากแล้วเดินชมบ้านผู้ใหญ่บ้านชมไปก็บ่นไป โอ๊ยบ้านหลังเล็กจังเลยหลังโน้นก็เล็กหลังนี้ก็เล็กฮะน่าเบื่อ อะไรกันก็ไม่รู้สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีจะโทรหาเพื่อนก็ไม่ได้จะเมาท์มอยกับใครล่ะทีนี้ ผู้ใหญ่จ๋าผู้ใหญ่ ฉันได้ยินมาว่ามีหมอคนใหม่มาที่นี่หรอก็เลยเอาขนมมาให้จ้า หน่อยนั่นไงโผล่มาจริงๆด้วยนางพวกผู้หญิงหน้าด้าน นี่หล่อน มาหาใคร ฉันมาหาหมอนันจ้าได้ยินผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามีหมอมาใหม่ชื่อยุรนันท์ เอ่อคุณเป็นหมอเหมือนกันเหรอจ๊ะ ไม่ใช่แต่ฉันเป็นแฟนหมอนันจะเอาขนมอะไรมาฝากแฟนฉันยะ เขาไม่กินหรอกของสกปรกพวกนี้ นี่เธอขนมฉันไม่ได้สกปรกนี่ยะทำอย่างดีสะอาดกว่าตัวหล่อนอีก แก นี่แกว่าฉันสกปรกงั้นเหรอ เออก็แกมาว่าขนมฉันก่อนทำไมล่ะ คิดว่าผู้หญิงบ้านนอกอย่างฉันไม่มีมือมีตีนหรือไงฮะลองรสมือของอีบ้านนอกคนนี้หน่อยเป็นไงฮะอีนางคนกรุงเทพผู้ดีตีนแดง หน่อยคิดว่าฉันจะยอมแพ้เหรอฮะถึงฉันจะเป็นคุณหนูบอบบางแต่ฉันก็ไม่เคยยอมแพ้ใครมามาสิมา ว่าแล้วสองสาวก็วางมวยกัน นี่แน่นี่แน่ว้ายนี่แน่นี่แน่เฮ้ยนางลูกผู้ดีไอ้อีนางบ้านนอกฉันเจ็บนะแกข่วนฉันเหรอ ก็แกตบฉันก่อนโอ๊ยแกจิกหัวฉันเหรอ ว้ายนี่แกฉันจะตบให้ปากฉีกเลยคอยดูสิ สองสาววางมวยกันไม่มีใครยอมใครจนยุรนันท์กับผู้ใหญ่บ้านต้องมาห้ามทับ หยุดนะหยุดหยุดนะแม่นี่หยุด เฮ้ยหนังแป้งร่ำหยุดนะเว้ยหยุดนะเว้ยอายหมอเขา ยุรนันท์โกรธมากที่เมนี่ทำให้เขาขายหน้า ทำแบบนี้ได้ยังไงเมนี่ผมจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนมาก่อเรื่องถึงถิ่นเขา แต่นางบ้านนอกนั่นมันจะมาจีบคุณนะคะมันเอาขนมมาให้คุณเมนี่ไม่ยอมเมนี่ไม่ยอม แต่เราไม่ได้เป็นอะไรกันนะคุณไม่มีสิทธิ์หึงผมนะเมนี่ นั่นจะพูดจะจาอะไรรักษาใจเมนี่หน่อยสิคะคุณก็รู้ว่าเมนี่รักคุณมานานแล้วทำไมเมนี่ไม่ดีตรงไหน ผมยังไม่คิดเรื่องแฟนจนกว่าจะเรียนจบหรอกนะเมนี่ แล้วเมื่อไหร่จะคิดคุณใกล้จะจบแล้วนะ ฉันรอมานานหลายปีแล้วคุณไม่เคยมองเลย ผมว่าเราเลิกคุยกันเรื่องนี้ได้แล้วนะผมจะออกไปสอบถามอาการป่วยของชาวบ้าน ยุรนันท์พูดไม่ทันขาดคำก็มีหญิงสาวคนหนึ่งวิ่งมาหน้าตาตื่น ผู้ใหญ่จ๊ะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จ๊ะ โอ๊ยใครอีกล่ะหน้าด้านจริงๆเห็นผู้ชายเป็นไม่ได้ หล่อนมาหาใคร ฉันมาหาผู้ใหญ่บ้านจ้ะยายฉันไม่สบายฉันขับรถไม่เป็นจะวานผู้ใหญ่ให้ช่วยไปตามหมอให้คุณเป็นใครเหรอคะ มีอะไรไหมครับคุณผมเป็นหมอ คุณเป็นหมอเหรอคะดีเลยค่ะยายฉันป่วยเป็นอะไรก็ไม่รู้ตัวร้อนจี๋เลย ตอแหลแกล้งเอายายมาล่อหลอกเพื่อจะให้นันไปละสิ เปล่านะยายฉันไม่สบายจริงๆ แค่แกอ้าปากฉันก็เห็นลิ้นไก่แล้วอะ แม่นี่หยุดได้แล้วนะ ไปครับคุณรีบไปเถอะ หมอหนุ่มรีบร้อนตามสายออกไปปล่อยให้เมนี่มองตามด้วยความขัดใจ จบไปแล้วนะคะสำหรับกระสือสายตอนที่สี่ค่ะ สำหรับคำถามที่มีคนถามเข้ามาว่าทำไมตั้งชื่อว่ากระสือสายนะคะชื่อก็บอกแล้วว่ากระสือสายนั่นแสดงว่าจะต้องมีเหตุให้สายต้องเป็นกระสือค่ะเดี๋ยวมาติดตามลุ้นกันนะคะว่าเรื่องราวจะเข้มข้นและสนุกสักแค่ไหนค่ะ